เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเกิดเหตุสลดหนุ่มคลั่งยาบุกแทงสองผู้สูงอายุเสียชีวิตคาที่บริเวณซอยกลางหมู่บ้านหนองยารังยารังกาหมู่สี่ตำบลทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิที่เกิดเหตุพบร่างนายสิริพงษ์กองจันทร์อายุ สี่สิบแปด ปีและนายศักดิ์เติมผลอายุ ห้าสิบ ปีนอนจมกองเลือดหายใจรวยรินทั้งสองถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุตเข้าที่หน้าอกลำตัวและหน้าท้องนับสิบแผลเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตก่อนนำส่งโรงพยาบาลชัยภูมิแต่ทั้งสองเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายธวัชชัยเล็กน้อยอายุ สี่สิบหก ปี ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันพยานผู้เห็นเหตุการณ์คือนายพลกฤษกองจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปีลูกชายผู้เสียชีวิตให้การด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าเห็นคนร้ายขับรถจักรยานยนต์มาจอดกลางซอยถือมีดเดินเข้ามาถามหาคู่อริ ขณะนั้นผู้เป็นพ่อและนายศักดิ์ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านกำลังนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านเห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปห้ามปราม แต่ปรากฏว่านายธวัชชัยซึ่งอยู่ในอาการคล้ายคนเมายาเกิดคลุ้มคลั่งใช้มีดแทงนายสิริพงษ์และนายศักดิ์หลายครั้งจนล้มจมกองเลือดก่อนจะวิ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนายธวัชชัยเนื่องจากเกรงว่าจะไปก่อเหตุซ้ำตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ก่อเหตุเคยต้องโทษคดียาเสพติดและเพิ่งพ้นโทษมาได้ประมาณเดือนเศษ เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากนายธวัชชัยมีปัญหากับเพื่อนในหมู่บ้านในงานแห่นาคเมื่อหลายวันก่อนและในวันเกิดเหตุคาดว่าเสพยาบ้าจนเมาจึงพกมีดมาตามหาคู่อริเมื่อไม่พบและถูกผู้เสียชีวิตทั้งสองเข้าห้ามจึงลงมือก่อเหตุดังกล่าว ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายธวัชชัยได้แล้วที่บ้านพักและกำลังสอบสวนโดยผู้ต้องหายังไม่ให้การ